ลูก สองลูก สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปด เอาละ เราจะเข้าแถวกัน
สนุกกันเลยทีเดียวทีนี้
สองข้าง เข้ากันแบบนี้เออแบบนี้แบบนี้แบบนี้โอเค เจ็บมันเจ็บ ยังไม่ได้มีใครตายซะหน่อย พวกนี้นี่ ยังก็จะมีใครจากไปไหนนั่นงั้นน่ะ คือมันก็ดีนะเวลาจับคู่กันแล้วก็ออกไปคู่นี้ไม่เหงา
เสียวเลย
ทีนี้เอางี้ ยืนตรงให้เป็นระเบียบนิดหนึ่งนะเราจะใช้วิธี ให้ทุกคนหลับตา หลับตาแล้วเอามือล้วงแล้วยังไม่ให้ดูให้เอาไปไขว้ไว้ข้างหลังอ่าไหนลองอ่าลองทำให้ดูดิ
ใส่เป๋าเกงเลยเหรอ ใส่เป๋าเกงเลยเหรอ ใส่เป๋าเกงแล้วออกมาดูพร้อมกัน
ให้กำดีกว่า กำแล้วไขว้ไขว้ไว้ข้างหลัง แล้วเราจะเรียกดู ทีละคน ว่าลูกขาวอยู่กับใคร อ่าเริ่มเลย อ่าเริ่มเลย อ่า
หลับตา
อ่า เอาละเอาละ อ่ะไปจากตรงนี้เลย
ไปเลยหันหันข้าง
อ่าจับจาก
หลับตา
จากเต้ยมาเลยจากเต้ยมาแล้วเลี้ยวมานี่เลย เอาไงฮะจะให้สลับเหรออ่าโอเคก็ได้สลับไป หลับตา จับไว้แล้วก็ไว้ข้างหลังอ่า ถัง โยก พวกเธอนี่มันดราม่ากันจริงๆ
เอาละไงเอาละไง เอาละไง
อย่าโกงนะอย่าแอบดู หมดยัง หมดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวพี่จะเรียกตาม วี ตามลำดับแล้วก็เอาลูกปิงปองมาชูไว้ที่ข้างหน้าตัวเองถูกไหมนะ อะไรนะ ลืมตาได้แล้วล่ะเออ
ห้ามมองกระจกข้างหลังครับ ห้ามมองครับ
อ่า วี หนึ่ง เอาออกมาดู สีส้ม สีส้มรอดไปไปนั่งเลย วี สอง โชว์มาไปนั่งเลย วี สาม สีส้มไปนั่งเลยอยู่ที่เดิม ทีมเดิม วี สี่ สีส้มที่เดิมอ่า วี ห้า ก็ไปอยู่แล้วเอามาลืมไปโทษ วี หก เทม สีส้ม วี แปด ตอง สีส้ม วี เก้า เบน สีส้ม วี สิบ แตงไทย เจอแล้ว แตงไทย ต้องไปอยู่กับทีมฝากรัก เพื่อนเหมือนกัน อ่า ขอเชิญนั่งได้แล้วที่เหลือ
ดีต้อนรับครับผม
ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านเดียวกัน
โอ้ยอยู่บ้านเดียวกันนี่แหละ อยู่บ้านเดียวกันเหมือนเดิม
ห้องน้ำมันเหลือน้อยแล้วนะ
โอเคนั่ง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 
ก็นอนด้วยกันทุกคืนน่ะ
ต้องย้ายห้องนอนเลยเหรอ
ถ้าน้องไม่สบายใจให้ก็น้องให้นอน
อืม
กลับมานอนห้องนี้ก็ได้
อืม ไป
เอาละเด็กๆ
ทีมเราไม่ได้มีใครออก
เด็กๆ
เออดีเนาะ อ่ะอ่ะเน่เน่ครู
เข้มแข็งเข้มแข็ง
ต่อ
เข้มแข็ง
ให้น้องกลับมานอนที่ห้องเรา วันนี้มานอนที่ห้องนะ เดี๋ยวจัดห้องให้
อ่ะโอเคพร้อมจะฟังอะไรต่อกันหรือยัง นั่งฝั่งนี้ มา
เรียกเล่ามากเลยนะ แบบเป็นดีว่าดีแล้ว
โอเค แข็งแรง แข็งแรง เพราะว่าเราจะต้อง